สวัสดีครับ กลับมาที่ช่องชัดเพลย์เกมนะครับ จากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้อัดคลิปเลย เพราะว่าช่วงนี้คือพี่รู้สึกเหนื่อยกับการทำงานนะครับ ตอนนี้พี่ อยู่ที่เกม ROV นะครับ ROV Thailand นะครับ วันนี้มาแจกโค้ดลุ้นรับสกินนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไปที่กล่องของขวัญนะครับ ไปตรงประกาศเกมนะครับ แล้วกดที่แลกไอเทมนะครับ คลิกเลยครับ แล้วมันจะขึ้น หน้านี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะของพี่โหลดช้านิดนึงนะครับ กดใส่โค้ดนะครับ อันนี้พี่ได้ Copy ไว้ละ อ้าว เดี๋ยวนะของพี่กำลังโหลด พอใส่โค้ดเสร็จนะครับ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ โค้ดนะครับ BJK VZBZ 4B564P นะครับ โค้ดนี้นะครับ ก็ลุ้นรับสกินนะครับ กด มันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่า แลกโค้ดสำเร็จนะครับ กด ตกลงได้เลยนะครับ ถ้าเราแลกครั้งที่2มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จำกัดแลกได้1ครั้งต่อ1บัญชีนะครับ กดออก นี่ จากนั้นของรางวัลจะอยู่ที่กล่องข้อความนะครับ นี่อันแรกของพี่นี่นะครับ อ๋อ แปลว่าพี่ได้อะไรอ่ะ พี่ต้องไปดูที่ เดี๋ยวนะ ปรับเปลี่ยนกับเพื่อน กระเป๋าของพี่ เมื่อกี้พี่ได้เป็นชิ้นส่วนสกินนะครับ ก็สามารถเอาไปแลกได้นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองสุ่มนะครับ ก็ไปสุ่มได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ให้เพื่อนเพื่อนก็ได้สกินเป็นสกินนาตาย่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ครั้งหน้าพี่ก็จะมาอัปเดตคลิปแล้วก็ ของใหม่ๆที่มาแจกนะครับ ขอบพระคุณมากครับ